ระหว่างทางที่ราชบุตรสุภสิทธิ์สอนสิงห์แอนจี้
ลุย
เสด็จมาเจอกับคุณโจรเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
เดี๋ยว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 
เฮ้ย
ตีให้ตาย
ไปเลย นี่พวกเธอเป็นใครกันเนี่ย
เราในนามมหาโจร
นามมหาโจรชื่ออะไร
นันทยาคือนามของข้าพเจ้า
โอ๊ยชื่อไม่เห็นน่ากลัวเลยโจรอะไรชื่อนันทยา
ปากดีนะ ถ้ารักตัวกลัวตายเอาเก้าแหวนเงินทองเอามาให้เราซะ
เจอกับน้องเราไปจัดการมัน
ท่านเป็นใคร
เราในนามขุนโจรนันทยา
เอาดีๆเป็นอะไรกันแน่
เป็นโจร
เป็นโจรหรือ
เป็นอะไรเป็นอะไร
เป็นโจร
เป็นโจรหรือเป็นตุ๊ด
ตุ๊ดเนี่ยกูเป็น
อ๋อ
ลองถามมาก่อน
เนี่ย มันเป็น
กูเป็นอย่างเงี้ยไม่ใช่ตุ๊ดเขาเรียกกระเทยเท่า
ปากดี
มีโบด้วย
โบที่ไหน
ไม่ได้โบเหรอ
ไม่ได้โบเขาเรียกที่คาดหัวแต่มันสั้น
โอ้นี่ ไม่น่าเชื่อนะว่าท่านมีเมียมีลูกเต็มไปหมดเลยนะ
มีเมียที่ไหนแล้วมีผัวลูกละผัวเนี่ย
สรุปแล้วเป็นโจรหรือเปล่า
เป็นโจร
เราจะแนะนำตัวให้รู้จักเราเองแนะนำว่าสอนสิงห์นี่พี่ชายดาวสุภสิทธิ์เราทั้งสองคนเป็นเจ้า ถ้าไม่อยากติดคุก พาเด็กๆพวกนี้กลับบ้านของเจ้าไปซะ
คำว่าติดคุกเนี่ย มันออกง่ายแต่ถ้าเป็นผู้ชายอะตายแน่ๆ
แสดงว่าเคยผ่านมาแล้วใช่ไหมล่ะ
ผ่านมาแล้ว
มันก็ติดอยู่ทุกวันนี้ไม่เห็นมันตายเลย
ตายทั้งเป็นไงมึง
แสดงว่าท่านไม่กลัวติดคุกและก็ยัง
โง่
ที่จะยืนยันที่จะปล้นเราใช่ไหม
ถูกต้อง
ก็ได้ถ้าอยากจะรวย มันก็ต้องวัดกันหน่อย
ได้
คุณสอนราม
พุทธเจ้าข้า
เราจะให้เจ้า ไปสู้กับเจ้าป่าตัวนี้
เจ้า
มหาโจร
ไม่ใช่เจ้าป่า
เจ้าถิ่นไง
อ๋อ
บอกเจ้าถิ่นดีกว่าบอกเจ้าป่าหรือมันติดสิงโต
มึงก็เป็นจ่าฝูงสิ
ไปสู้กับมัน
อย่าแพ้นะ
พุทธเจ้าค่ะ
ถ้าเราแพ้เงินถุงเงินทอง
ระวังตัวนะเธอ
เราจะให้ท่านทุกบาททุกสตางค์แต่ถ้าท่านแพ้เรา ท่านต้องเลิกเป็นโจร
เขาจะไปรับรางวัล มาเลยโจร
สู้เลยเอาให้ชนะเลย
ขอบคุณนะครับ
ทำเหี้ยอะไรกัน
เฮ้ยทำอะไรเนี่ย
มาด้วยกันแท้
วางมีด
นั่งลง
มานี่เลยมึงแพ้แล้วอีโจรมึงนั่งลงเลยอีโจรป่านั่งลง
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ผู้ตายแล้วนมัสการค่ะหลวงพ่อ
นี่ดึกป่านี้พระบ้านพ่อมาทำโอเหรอ ใครพระ
นั่งลงเลยมึงอ่ะ
แพ้แล้วใช่ไหม
แพ้
ตามคำสัญญาข้อตกลงของเราในเมื่อท่านแพ้ ก็ต้องเลิกเป็นโจร เสด็จพี่
ว่าไง
จับโจรได้แล้วให้จัดการมันดีพี่
ฆ่ามาเลย
ให้ฆ่าได้ไงเสด็จพี่แล้วเด็กๆพวกนี้ล่ะพี่ยาค่ะ
ก็ฆ่าให้หมดในโจรทั้งนั้นน่ะ
เสด็จพี่ใจร้ายใจดำจังเลย
เนาะ
คนเราเนี่ยต้องได้รับโอกาสโอกาสคือสิ่งสำคัญนะพี่ยาค่ะ
โอ้ยให้โอกาสโจรคิดได้ไงเนี่ย
ก็บอกฉันรู้ว่าที่มาเป็นโจรเนี่ยเพราะว่าต้องหาเงินทองไปเลี้ยงเด็กๆพวกนี้แต่ถ้าหากว่าเราให้เขาเนี่ยมีอาชีพ มีเงินมีทองใช้เนี่ยก็จะไม่เลิกเป็นโจรไงพี่ยาค่ะ
เอาจะยังไงก็ตามใจเธอเลย
กระหม่อมฉันจะรับไว้เป็นทหารภายใต้สังกัดของกระหม่อมฉันเอง
ผู้ตาย
และถ้าเกิดเรื่องเดือดร้อนขึ้นมาใครรับผิดชอบ
ใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าดีคืนดีมันข่มขืนไอ้จี้ขึ้นมาแล้วหม่อมฉันเนี่ยจะสู้มันได้เหรอ
โอ้ยเห็นหน้ากูอย่างเงี้ยกูก็เลือกนะเว้ย
ใช่กูก็เลือกกูไม่ไปส่งสู้กับสัตว์
ลา
นี่กูว่ามึงสองคนได้กันลูกออกมาเป็นปีเสียแน่นอน
มึงอย่ามายุ่งกับกู
ไม่ได้เป็นทหารเหมือนกันเข้าใจไหม
หาเหมือนกันห้ามทำอะไรกัน
หม่อมฉันจะรับผิดชอบเอง
ก็ได้แล้วแต่
เดี๋ยวตั้งพระพาตรงนี้เลยเสด็จพี่ก็รอกระหม่อมฉันอยู่ที่นี่กระหม่อมฉันจะเข้าป่าไปหาผลไม้ไปตักน้ำให้เสด็จพี่เสวย
ดีมาก
ของโปรดของเสด็จพี่กระหม่อมฉันจะไปหามาให้
ของโปรดพี่คือ
ผู้หญิงน่ะ
โอ๊ยเอามาทำไมเนี่ยผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเนี่ยเอาออกไปออกไปออกไปผู้ชายเข้าเข้ามา
งั้นก็ไปหาเอาเองเลยไม่อยากค่ะเสด็จพี่
เธอก็ไปหาฉันหน่อยสิ
เสด็จพี่ก็รออยู่ที่นี่แหละไม่ต้องเลือกว่าอยากจะได้อะไรเดี๋ยวกระหม่อมฉันไปหามาให้
ก็ได้
อย่าไปไหนนะไม่อยากค่ะไอ้เปียกดูแลเสด็จพี่ด้วย
พี่เบลด้านนี้ด้วย
ครับ
ไปต้อนเด็กๆไปได้แล้ว
มาเด็กๆมาเลยตามแม่มาลูก
แม่เป็นลิงเนี่ย
ไอ้ตัวนี้เขาเป็นอะไรเนี่ย
เขาเป็นลิง ไปเลยไปให้หมดเลย
ดูหน้าตาแล้วไม่ค่อยซนเท่าไหร่หรอกเสด็จพี่
ปวดหัวปวดหัวพวกเนี้ยรีบไปรีบมา
ไม่อยากค่ะ
ไปเลยโอ้โหปวดหัวอีกแล้ว
นันทยา
พระเจ้าค่ะ
และนำทางเราไปหาผลไม้ในป่าด้วย
เชิญเสด็จพระเจ้าค่ะ